สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็ก Forza 350 ตัวใหม่นะครับ ล้อแม็ก Forza 350 ตัวใหม่นะครับมาทำสีน้ำเงินแก้วกับทางร้านนะครับน้ำเงินแก้วนะครับเดี๋ยวเปิดไฟฉายให้ดูนะครับถ้ามันโดนแสงแล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้นะครับน้ำเงินแก้วนะครับถ้ามีแสงไฟแสงสว่างหรือว่าเวลากลางวันโทนสีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปิดไฟฉายนะครับ สีน้ำเงินแก้วนะครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับบริเวณนี้เราปิดกันสีไว้ให้นะครับปิดกันสีไว้ให้เวลาที่ไปประกอบขึ้นบนรถนะครับมันจะมีบูชมาชนบริเวณนี้นะครับเราก็ปิดกันสีไว้ให้ตามแบบฉบับของโรงงานนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้นะครับขอบแม็กนะครับการทำสีทุกๆคู่ของทางร้านนะครับเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ ย้ำนะครับทำสีไม่ได้ถอดยางนอกในทุกๆคู่นะครับ เราใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับรับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับสังเกตขอบแม็กนะครับ มองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านนึงนะครับด้านนี้ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากก็มีตามร่องก้านนี่นะครับร่องก้านเล็กๆนี่นะครับร่องก้านต่างๆนะครับเดี๋ยวเปิดไฟฉายให้แล้วก็จะได้เห็น เห็นไหมครับตามร่องก้านนะครับร่องแม็กนะครับมันจะมีร่องเล็กๆนะครับรับประกันนะครับสีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วนะครับรับประกันนะครับสีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่ว เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ล้อหลังนะครับ Forza 350 ครับ อีกด้านหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดนะครับหน้าแปลนจานดิสนะครับหน้าแปลนจานดิสบริเวณนี้ก็จะมีบูชมาประกบนะครับเวลาที่เราประกอบนะครับเว้นสีไว้ให้นะครับเหมือนแบบที่โรงงานทำมาเลยนะครับเราเว้นไว้ให้นะครับ ไม่มีสีตามแบบฉบับที่โรงงานนะครับหน้าแปลนจานดิสก็ไม่มีสีนะครับ ขอบแม็กอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะครับนี่นะครับ ทำสีนะครับย้ำนะครับทุกๆคู่เราทำสีไม่ได้ถอดยางนะครับเราใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ ทุกๆคู่เราไม่ได้ถอดยางนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีนะครับมองยังไงก็มีแต่สีนะครับนี่นะครับ มองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อหน้านะครับอันนี้ล้อหลังนะครับ อันนี้ก็ล้อหน้านะครับสีน้ำเงินแก้วนะครับสีน้ำเงินแก้วนะครับเดี๋ยวเปิดไฟฉายให้นะครับ นี่นะครับ สีน้ำเงินแก้วนะครับ สีน้ำเงินแก้ว ปิดไฟฉายนะครับ บริเวณนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝั่งนี้ล้อหน้า บริเวณนี้เรางัดซีลออกนะครับ แล้วเราก็ปิดกันสีไว้ให้ เดี๋ยวเวลาประกอบนะครับ เราก็ไปตอกซีลคืนใส่ให้นะครับ ขอบแม็กล้อหน้า เดี๋ยวผมโฟกัสให้ นี่นะครับ ทำสีเราไม่ได้ถอดยางนอกและเราก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ รับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ มองยังไงก็มีแต่สีแน่นอน เราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ ในการทำสีนะครับ ล้อหน้านะครับ สีน้ำเงินแก้ว Forza 350 เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เดี๋ยวเปิดไฟฉายให้ดูร่องหลืบมันเยอะฝั่งนี้ นี่นะครับ ตามร่องแม็กนะครับ ตามร่องแม็ก ร่องแม็กต่างๆนะครับ หลืบเล็กหลืบน้อยนะครับ ซอยนู้นซอยนี้นะครับ มีสีหมดนะครับ มีสีติดทั่วหมดนะครับ ไม่ว่าท่านจะหลบอยู่ในซอยไหนนะครับ ซอยไหนซ่องไหน ซอยไหนรูไหนก็ติดหมดนะครับ สี นี่นะครับ ติดทั่วหมดนะครับ ติดทั่วหมดนะครับ สีรับประกันนะครับ จะให้ดูกลางวงกลางวันยังไงก็มีสีติดทั่วแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ ไม่ดีเราไม่ทำออกไปให้เสียชื่อร้านแน่นอน มาดูรายละเอียดกันนะครับ หน้าแปลนจานดิสนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้แป๊บหนึ่ง หน้าแปลนจานดิสนะครับ หน้าแปลน ABS นะครับ เบ้าลูกปืนนะครับ เราปิดกันสีนะครับ เดี๋ยวให้ดูจุบลมหน่อย จุบลมไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีสีติดนะครับ ไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ ยางดำสวยงามนะครับ ยางดำสวยงามนะครับ เราปิดกันสีไว้ให้นะครับ สีขอบแม็กนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ ทุกๆคู่นะครับ ทุกๆคู่เราย้ำนะครับทำสีเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ และเราก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ ไม่ได้ถอดยางนอกแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ เราทำสีใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ รับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีนะครับ รับประกันเลย นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานนะครับ ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านเรามี 3 ช่องทางนะครับ ให้ติดตามรับชมผลงานนะครับ มี Facebook นะครับ มี Facebook มีเพจ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ เพียงท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อ ก็จะเจอ 3 ช่องทางของทางร้านเรานะครับ เจอ 3 ช่องทางของทางร้านเราเลย Facebook นะครับ แล้วก็เพจนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ร้านเรายังมีบริการนะครับ ความสวยงามต่างๆนะครับ เช่นทำ crash bar นะครับทำ crash bar มอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นนะครับ มีทั้งแบบที่ขึ้นสำเร็จแล้วก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นต่างๆ ที่ยังไม่มีแบบเราก็รับขึ้นสดตามใจลูกค้าได้นะครับ ตามใจผู้ใช้รถแต่ละคันได้นะครับ แล้วก็หุ้ม Kevlar ผ้าแท้นะครับ หุ้ม Kevlar ผ้าแท้นะครับ เคลือบแก้วนะครับ เคลือบแก้วรถมอเตอร์ไซค์เคลือบแก้วหมวกกันน็อกนะครับ ยังไงก็สนใจการทำความสวยงามต่างๆ ก็สอบถามได้นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ สวัสดีครับ